สวัสดีครับมานี่มาเลาะเที่ยวสวนทุเรียนครับ นี่ครับ ทุเรียนยังไม่ออกนะครับ สวนป่าดงสตอง กกดู่ใหญ่ครับ ตอนนี้ประมาณเดือน กรกฎา
มิถุนา
มิถุนากรกฎานะครับทุเรียนจะออกนะครับ
กลางมิถุนา
ของศรีสะเกษ ใครที่อยาก จะกินทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับ ต้องมาเดือนมิถุนายนนะครับ มิถุนากรกฎา ตอนนี้มาดูแค่ต้นมัน ทุเรียนนะครับ ยังไม่ออกนะครับกำลังจะ เริ่มออกแล้วครับ เดือนมิถุนายนนะครับอีกไม่นานครับ อีกไม่นานเราจะกินทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับดูลูกมันก่อนนะครับ ดูลูกไว้ดูก่อนครับ มิถุนามาได้กินแน่ครับทุเรียนศรีสะเกษ เยอะแยะเลยครับ ลูกเล็กๆ เต็มต้น นี่ครับ ทุเรียนศรีสะเกษนะครับ ทุเรียนภูเขาไฟ
จ้า จ้าสามหน่วยไว้ให้แน่นอน
นี่ครับ ทุเรียนภูเขาไฟ ศรีสะเกษ นะครับ ตอนนี้ทุเรียนยังไม่ออกครับศรีสะเกษจะออกประมาณมิถุนายนนะครับ ใครจะมากินทุเรียนก็มาได้ ทุเรียนจากสวนนะครับมาเที่ยวสวนมาซื้อทุเรียน นะครับ นี่นะครับ
ถือไม่ถึงต้นเล็กกันนะคะต้นเล็กจะดกมากเลยนะคะข้างหลัง
มาเที่ยวกัน อ่า
ใช่ค่ะ
ถ้ามาสวนเราก็ได้เที่ยวสวนด้วยนะครับเข้าไปเดินดูสวนข้างใน
สี่ปีตัวนั้น
เยอะแยะนะครับเรามาซื้อผลิตภัณฑ์มาอุดหนุนสินค้าเกษตรกรเรานะครับทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษครับ มาดูเช็คอินมาเช็คอินนะครับที่นี่ครับ สวนป่า ดงสตองกกดูใหญ่ครับมาเช็คอินที่นี่นะครับสวน สวนทุเรียน นี่ครับเจ้าของสวน
ใช่ค่ะมันหลง
นี่ครับเจ้าของสวนครับขอเชิญนะครับ นี่ครับทุเรียนภูเขาไฟนะครับมาได้เดือน
เดี๋ยว เบอร์อยู่ในเพจทั้งสามเพจโทรได้หมดเลยค่ะ
ประมาณเดือนไหนนะครับ
ออกเดือนมิถุนาค่ะกลางเดือนมิถุนา
เดือนไหนนะ อ่า มิถุนากาเดือนมิถุนายนนะครับมาเที่ยวมาชมมาซื้อทุเรียนได้นะครับที่สวนทุเรียน
ใช่ สวนป่าดงสตองกกดูใหญ่
ครับสวนป่าดงสตองกกดูใหญ่นะครับ เรียนภูเขาไฟครับตอนนี้มาขอดูสวนเขาก่อนครับ มาดูลูกทุเรียนก่อนครับนี่ครับ ทุเรียนทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษมิถุนาออกแน่นอนครับ นี่ครับ มิถุนาอีกประมาณเดือนกว่าๆนะครับ ได้กินแน่นอนครับ ทุเรียนศรีสะเกษ ตอนนี้แค่มาดูซึบๆนะครับมาตะเวนดูสวนทุเรียนเพราะว่าทุเรียนจันทบุรีออกหมดแล้วนะครับ ออกมาเยอะแล้ว นี่ครับ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ ยังไงก็มาเที่ยวมาชมได้นะครับสวนทุเรียน มาซื้อทุเรียนกันนะครับ นี่ครับ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษนะครับ ขอเชิญได้นะครับ มาเที่ยวมาชมมาดู สวนทุเรียนแล้วก็มาซื้อผลิตภัณฑ์มาอุดหนุน สินค้าเกษตรกรนะครับทุเรียน มีมากมายครับนี่ครับ เยอะแยะมากเลย นะครับ ดูนะครับทุเรียน ทุเรียนครับทุเรียนครับ มาดูมาดูมาเที่ยวมาชมได้นะครับ ทุเรียนตอนนี้เยอะมากครับแต่ยังไม่ออก ประมาณมิถุนายนนะครับทุเรียนศรีสะเกษ นี่ครับ ทุเรียนครับ ใครอยู่อุบลศรีสะเกษสุรินทร์บุรีรัมย์ก็มาเที่ยวได้นะครับ สวนทุเรียนมากมาย นี่ครับทุเรียนครับ อันนี้แวะมาดูเซิร์ฟเซิร์ฟเฉยๆก็เลยขอเขาบอกว่า เที่ยวชมได้ดูได้ครับสวนทุเรียน นะครับ นี่ครับ มาเที่ยวได้นะครับทุเรียน มาถ่ายรูปมาเช็คอินนะครับ สวนทุเรียน นี่ครับ สวนป่าดงสตรอง กกดูใหญ่นะครับ สวนป่าดงสตรองกกดูใหญ่นะครับ ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามครับ ยังไงก็มาเที่ยวกันครับเดือนมิถุนา เจอกันครับ ทุเรียนภูเขาไฟ